สวัสดีครับ วันนี้เรามาหาวิธีพิมพ์เอกสารง่ายๆ หรือพิมพ์ข้อความกันง่ายๆจาก Google Chrome นะครับผม ก็กดไปที่ไอ้นี่ปุ๊บเราก็ไปที่เอกสารปั๊บเอกสารมาปุ๊บจะมาโผล่หน้านี้ หน้านี้กดเครื่องหมายว่างปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปที่เครื่องมือไปที่พิมพ์ด้วยเสียงปั๊บแล้วกดอัดเสียง สวัสดีครับทุกท่าน มาเทสการพิมพ์เอกสารด้วยเสียงนะครับ มันจะมีคำที่ผิดเนี่ยเนี่ยเห็นปะถ้าเราออกเสียงชัดเจนก็จะพิมพ์ได้ถูก แต่ถ้าเราออกเสียงไม่ชัดเจนอ่ะเห็นปะเนี่ยบางทีเราฟังเราไม่ออกเนี่ยถามอะไรวะ <laughs> นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอามือถือนะครับ อีกเครื่องหนึ่งเปิด แล้วก็ลองอัดดูนะครับว่าจะพิมพ์ตามได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน กดปิดไปก่อน
ให้กับหนูทดลองทั้ง ห้า ตัว ปรากฏว่าหนูทดลอง ห้า ตัวนี้สามารถที่จะสร้างแอนติบอดีขึ้นมา เพื่อที่จะป้องกันร่างกายของพวกมันไม่ให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ครบถ้วนทุกตัวเลยค่ะ แต่ปรากฏว่ามีหนูทดลอง สอง ตัวด้วยกันนะคะ ที่มันสามารถที่จะสร้างแอนติบอดีได้มากที่สุดได้มากกว่าหนูตัวอื่นๆ เพราะฉะนั้นผลสำเร็จเบื้องต้นแบบนี้ค่ะ เขาก็เตรียมที่จะทำการเอาวัคซีนตัวนี้นะคะ ไปทำการทดลองในมนุษย์ต่อไปเรียกว่าใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วค่ะ
โดยการทดลองครั้งนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ของอิตาลีเชื่อว่าวัคซีนนี้จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายมนุษย์อย่างได้ผล ซึ่งจะได้ผลกับโปรตีนที่อยู่ในเซลล์ของปอดที่เป็นอวัยวะสำคัญ และก็เป็นเป้าหมายการโจมตีของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยจะทำให้อวัยวะภายในร่างกายโดยเฉพาะปอด
ก็ประมาณหนึ่งประมาณนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็กดปิดปั๊บแค่นี้ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์เซฟเป็น Word ก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับ เซฟได้หมดนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ปั๊บเป็น Word แล้วจัดหน้าจัดคำไหนพิมพ์ผิดแล้วก็มาดูลองมาไล่เรียงดูจัดหน้าจัดกระดาษเหมือนกันทั่วไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับคนที่ต้องการใช้ลองใช้กันดูนะครับ ขอบคุณครับ